กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านประธานในพิธี ตลอดทั้งท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัตตาโยนอก ในนามตัวแทนของลูกๆหลานๆญาติพี่น้องทุกๆคน ขอกล่าวไว้อาลัยให้กับคุณย่าเจียงกุดวงแก้ว ผู้วายชนว่า น้อมรำลึกอาลัยซึ้งถึงย่า ขอบูชาเทิดทูนไม่สิ้นสูญ หลานห่วงหาอาลัยในพระคุณ ใต้ร่มบุญแห่งความรักความศรัทธา จะมีใครไหนเล่าเข้าใจหลาน ย่าเท่านั้นคอยเคียงใกล้ใจห่วงหา เฝ้าปกป้องดูแลแม้ภัยมา คอยเยียวยายามเจ็บไข้ไม่สบาย ได้หนุนตักพักกายหายเหนื่อยอ่อน เรื่องทุกข์ร้อนสิ่งใดไม่ไกลใกล้ สัมผัสถึงความห่วงหาและอาลัย อบอุ่นใดไหนเล่าเท่าเทียมทัน รักห่วงหาอาทรแม้นอนหลับ หลานนั้นซาบซึ้งใจไม่แปรผัน มีเมตตาอบอุ่นคุณอนันต์ เห็นย่านั้นมีความสุขพลันสุขใจ ต่อแต่นี้ไม่มีใครให้หนุนตัก ย่าที่รักมาจากไปใจสลาย อนิจจามัจจุราชพรากย่าไป ดั่งดวงใจถูกควักไปจากทรวง ขอให้ย่าไปสู่สวงสวรรค์ บุญบันดาลให้สุขล้นบนแดนสวง ไม่มีทุกข์โรคภัยใดทั้งปวง ให้ลุล่วงพ้นบ่วงมารสำราญใจ ไม่ต้องห่วงอาลัยใครข้างหลัง หลานขอตั้งปณิธานอันยิ่งใหญ่ ทำคุณงามความดีสืบต่อไป ในหัวใจมีย่านั้นนิรันดร์กาล จากลูกๆคุณย่าทุกๆคนฝากถึงย่าสู่ ย่าผู้วายชนว่า ขอแม่จงสู่สวรรค์ณชั้นฟ้า ดวงวิญญาณไร้ทุกข์แสนสุขสม เกษมสารซ่านฤทัยในชั้นพรหม สุขารมสราญจิตนิจนิรันดร์ หลับตาเถินแม่หลับตาเถินสิ่งประเสริฐที่ผ่านมาน่าสรรเสริญ แม่จากไปลูกหลานอยู่จงเจริญ ชาติหน้าเชิญแม่มาเกิดเป็นคู่กัน สวรรค์เอ๋ยรับเอาวิญญาณแม่ สถิตแด่วิมานบนสวรรค์ คนอยู่หลังร่วมทำบุญให้ทุกวัน ขอแม่นั้นเป็นสุขทิ้งทุกข์เทิน ด้วยรักและอาลัยยิ่งจากลูกๆหลานๆญาติพี่น้องทุกคนขอบคุณค่ะ
น้องสุภัตรา ซึ่งเป็นหลานรักของ